สวัสดีครับพบกับช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องราวนะครับของงานออกพรรษาของภาคอีสานนะครับ นั่นก็คืองาน แห่ปราสาทดอกผึ้งนะครับ ซึ่งปราสาทดอกผึ้งนะครับที่ ชาวภาคอีสานเนี่ยนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับตอนล่างส่วนมากที่จะทำก็คือ ใช้ ไม้ไผ่นะครับทำแล้วก็ ปราสาทดอกผึ้งเนี่ยทำทำไมก็คือเป็นการ เขาเรียกว่าทำเพื่อเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับทำแล้วก็เขียนชื่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพอหลังจากนั้นพอทำเป็นปราสาทผึ้งก็จะมี ต้นไผ่นะครับมีกอไผ่มาผ่าแล้วก็ทำเป็นบ้านเหมือนหลังเป็นบ้านหลังปราสาทผึ้งครับแต่ว่าก็จะมีทั้งหมดสี่ขา แล้วข้างบนก็จะเอาเป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้าสบงนะครับเป็นผ้าสบงสีเหลือง นะครับทำเป็นหลังคา แล้วก็ใช้เทียน นะครับซึ่งมันจะมีชุดของการทำ ปราสาทผึ้งอยู่แล้วนะครับหรือที่แถวบ้านเรียกว่าหอดอกผึ้งนั่นเองนะครับ ก็พอเราทำเสร็จนะครับพอทำเสร็จปั๊บตอนเย็นเนี่ยเราก็จะทำการก็เรียกว่าแห่ นะครับเพื่อไป ที่วัดของแต่ละหมู่บ้านนะครับของแต่ละที่ที่ทำกัน นะเพื่อที่จะเอาไปถวายพระนะครับ หรือเป็นการเอา สิ่งส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยนะครับให้กับผู้ที่ล่วงลับเนี่ยครับเอาไปถวายพระนะครับในช่วงเย็นนะครับแต่ว่า ก่อนที่จะไปถึงวัดเนี่ยนะครับก็จะมีชาวบ้านนะครับใครที่ทำปราสาทผึ้งในในในหมู่บ้านนั้นนะครับมีทั้งหมดกี่หลังอ่ามีทั้งหมดกี่หลังของของหลังปราสาทผึ้งครับ ทุกคนในหมู่บ้านก็จะมาเขาเรียกว่ามาใส่ เอาข้าวสารนะครับเอาข้าวสารเอาข้าวต้มเอาขนมนะครับที่ห่อที่ทำกันนะครับ เอามาใส่ในหอปราสาทเหมือนกับได้ทำบุญร่วมกันนะครับเอาอุทิศส่วนกุศลอ่าไปไปให้ให้กับบุคคลที่อ่าล่วงลับไปแล้วนะครับก็จะมาใส่ อ่าทุกทุกทุกบ้านจะต้องมาใส่ทุกทุกหอสมมติมีปราสาทหอดอกผึ้งสมมติสิบ สิบหลังเนี่ยนะครับก็จะ อ่าทุกคนก็จะเดินมาใส่กันกันทั้งสิบหลังเลยแล้วก็ทุกหลังคาเรือนในหมู่บ้านนั้นนะครับนี่คือเป็น เรียกว่าเป็นหอดอกผึ้งหรือประวัติในการทำมานะครับพอหลังจากที่เสร็จปั๊บทุกคนใส่เรียบร้อยเสร็จปั๊บก็ประมาณสักหกโมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะมีพิธีการ นะครับที่วัดเราก็จะแห่นะครับปราสาทดอกผึ้งไป ส่วนมากจะเป็นสิบห้าค่ำนะครับเป็นวันออกพรรษาแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะทำพิธีเลยนะครับก็แห่ออกไปที่วัดนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยพอไปแห่ที่วัดเสร็จปั๊บเนี่ยในคืนนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีการละเล่นหรือการแห่นะครับ อ้อมศาลาอ้อมโบสถ์เนี่ยนะครับสามรอบก่อนที่จะไปเข้าไปถวายนะครับพระกับพระนะครับกับพระพุทธกับกับพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดนั้นนะครับก็จะมีพระสงฆ์เขาเรียกว่า รอถวายอยู่นะครับซึ่งเป็นกองนะครับหรือเป็นหอดอกผึ้งนั่นเอง แล้วทีนี้พอหลังจากเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับในการเข้าไปเสร็จสามรอบเสร็จนะครับแห่อ้อมศาลาสามรอบเสร็จเนี่ย แล้วก็เข้าไปถวายนะครับก็ถวายให้กับพระสงฆ์เสร็จนะ
ครับ ในรอบเทศกาลออกพรรษานะครับ
ครับแล้วก็ข้างนอกเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่ามี
จุดต่อจากพระพุทธเจ้าก่อน
ธูปนะครับในการจุดธูปเนาะในการจุดธูปซึ่งเป็นธูปที่เรา
ตามหลักมันจะเป็นสั้น
ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันทำนะครับเป็น
จุดต่อจาก
ธูปที่ช่วยกันทำจากเขาเรียกว่าจาก
ประธานคือ
เปลือกมะพร้าวนะครับแล้วก็เอามาใส่เป็นธูปหอมธูปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาจุดเพื่อ
ก่อน
ที่จะส่ง
เจ้า
นะครับเขาเรียกว่าส่ง
เตรียมความพร้อมไว้
ให้
ขึ้นมาแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยครับได้เห็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเราจุดธูปให้เขาแต่ว่าเป็นธูปธูปที่อยู่ในประเพณีนะครับในวันออกพรรษา
ก็เป็นเชือก ต่อฟ้า ย้อนหมอน
นะก็จุดแล้วก็จะมีควันขึ้นข้างบนซึ่งทำให้คนที่ล่วงลับไปแล้วนะครับได้ทราบว่า
เทศ ทำให้ระวัง ในส่วนที่เป็นสายไฟ
วันนี้ ลงมารับได้แล้วนะมี
ในส่วนที่เป็น
ญาตินะครับเอาของมาส่งนะครับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทำบุญให้แล้วนะอะไรครับก็จะมีประเพณี
หมอน นะครับโดยเฉพาะทางของศาลาการประเรียน นะครับ
นะครับตรงนี้ให้
ขอความร่วมมือ
ให้ให้
นะครับให้ท่าน
ให้กับสถานที่ต่างๆแล้วก็
ระมัดระวัง เป็นสามารถเป็น
พาชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น
ไวไฟ
หนุ่มสาวเยาวชนหรือชาวบ้านนะครับคนเฒ่าคนแก่ก็ไปจำศีล
นะครับ เป็นเชือกไฟเชือกเดิน
นะไปฟังธรรมจำศีลแล้วก็
นะครับเพราะว่าจะเป็นหมอน
ส่วนหนึ่งก็ไปถวายนะครับไปแห่หอดอกผึ้งไปเพื่อที่ถวาย
นะครับ หรือว่าผ้าห่ม นะค
ไปทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
รับอะไรขยับขยายนั่น
คืนกลางคืนนี้ก็จะจุด
นะครับให้เรามาระวัง
ธูปแสงสว่างนะครับอ่า
นะครับ
และ
ในมื้อนี้พี่น้องเข้ากับ
ต่อ ถวายเสร็จนะครับ
หลังจากจุด
ก็วันรุ่งขึ้นต่อมานะครับ พอวันรุ่งขึ้นต่อมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการปั้นข้าวเหนียวเป็นการปั้นข้าวเนาะเป็นการปั้นข้าวประดับเป็นการปั้นข้าวตอนเช้านะครับก็จะเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาปั้นนะครับเสื้อเหมือนกับปทุพยาตนะครับข้าวปทุพยาตเหมือนกับข้าวใหม่นะครับข้าวใหม่ข้าวใหม่ข้าวใหม่นะครับเอามา ปั้นแล้วก็ก็เลยเสียบนะเอามาปั้นใส่ไม้นะครับไม้ไผ่แล้วก็ให้เหมือนกับว่าถวายนะครับถวายพระพุทธเจ้าตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็คือจะเป็นวันแรมหนึ่งค่ำของเดือนสิบเอ็ดเราก็จะเป็นบุญที่เรียกว่าบุญตักบาตรเทโวฉะนั้น ก่อนประมาณหกโมงเนี่ยก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสร็จซึ่งบุญตักบาตรเทโวหมายความว่า พระพุทธเจ้าจะลงมาจากเทวโลกนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปนะครับสามเดือนที่อยู่ข้างบนนะครับสามเดือนจำพรรษาสามเดือนแล้วก็มาในในในหลังจากวันออกพรรษาหนึ่งวันก็คือแรมหนึ่งค่ำนะครับฉะนั้นเราก็จะเตรียมข้าวใหม่นะครับข้าวพระทุพยาตนะครับก็ไปเป็นข้าวเหนียวนะปั้นปั้นข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ใส่ใส่กับไม้ไผ่แล้วก็เสียบไว้ครับพอหลังจากนั้นเสร็จปั๊บพอประมาณสักหกโมงถึงสองโมงเนี่ยนะครับเราก็จะมาทำพิธีการตักบาตรเทโว ซึ่งการตักบาตรเทโวก็เหมือนกับเราตักตักบาตรเทโวในระหว่างที่พระพุทธเจ้าประวัติก็คือท่านพระพุทธพระศาสดาของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาจากเทวโลกในวันแรมหนึ่งค่ำเราก็จะตักบาตรเทโวกันนะครับพอตักบาตรเทโวเสร็จปั๊บในวันนั้นนะครับก็จะมีเขาเรียกว่า ในหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นก็จะ ช่วยกันนะครับจะช่วยกันก็คือ ทำเขาเรียกว่าทำผ้าป่าเล็กๆนะครับหรือแถวภาคอีสานเรียกว่ากันหลอนนะครับทำกันหลอนเพื่อที่จะหาเงินนะครับมาสร้างสิ่งสาธารณูปโภคในวัดนะครับซื้อนั่นซื้อนี่หรือสร้างอะไรก็ว่า ว่า อย่างเช่นสร้างโบสถ์สร้างอะไรเงี้ยครับในวัดเนี่ยเราก็จะทำเป็นกันหลอนเล็กๆในหมู่บ้านนะครับก็ ก็จะช่วยกันนะครับเป็นต้น เป็นต้นดอกไม้ เป็นต้นเงินต้นทองเนี่ยครับก็จะพอประมาณสักสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเขาก็จะเริ่มแห่ออกมาจากหมู่บ้านแล้วนะครับเพราะว่าจะเอาแห่จากหมู่บ้านมาก็เอาต้นไม้นะครับก็เอาต้นดอกไม้ที่เป็นต้นเงินต้นทองนี่ครับก็มาด้วยก็จะมาทั้งหมู่บ้านเลยก็จะมาแห่ช่วยกันนะครับก็สนุกสนานมากครับ บางพื้นที่บางหมู่บ้านเนี่ยก็จะเล่นกันแบบโอ้สนุกแบบ คือเหมือนกับได้รวมคนกลุ่มในหมู่บ้านนะครับมา มามาร่วมกันสามัคคีช่วยกันแล้วก็มีความสนุกสนานเล่นกันแบบมันมากนะครับตอนเย็นก็จะมีการแห่ ต้นเงินต้นทองเข้าไปถวายที่วัดนะครับก็ถือว่าพอเราเสร็จประมาณสักสี่ห้าโมงก็เสร็จแล้วก็ถวายที่วัดเสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าเสร็จพิธีนะครับในวันออกพรรษา แล้วก็พร้อมกับตักบาตรเทโวโรหณะนั้นก็มีการกินข้าวกินน้ำญาติพี่น้องก็ไปชุมกินข้าวกันอย่างอบอุ่นในหมู่บ้านนั้นนะครับพอหลังจากแรมหนึ่งค่ำไปแล้วเนี่ยจนถึงสิบ สิบแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันออกลอยกระทงก็จะเป็นในช่วงของกฐินละนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นกฐินแล้วก็เป็นการทอดผ้าป่าต่อไปนะครับก็นี่คือประเพณีของภาคอีสานนะครับที่แถว อีสานตอนใต้นะครับก็จะทำกันอย่างนี้นะครับก็เป็นประเพณีที่เราสืบทอดกันมานานนะครับแล้วก็ทำกันทุกปีนะครับในวันออกพรรษานะครับก็ท่านใดที่ได้ร่วมนะครับใน กิจกรรมนี้หรือได้ร่วมทำบุญนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมานามาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอสาธุสาธุสาธุครับผมจากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์ครับสวัสดีครับ